เลี้ยวซ้าย
สุดปะล่ะ เอาหน่อยหนทาง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บืนเข้าไปไป สุดจริงครับ งานนี้ <laughs> วิ่งขึ้นดอยความสูงชันครับ เป็นไง สุดจริง เหนื่อยอ่ะ ดูครับหนทาง สุดติ่ง เป็นการเดินขึ้นดอยที่เหนื่อยมากบ้านห้วยกุ๊บกั๊บแล้วนะครับ สุดจริงอะไรจริงครับ เหม่งเอ้ย โอ้ยโคตรสูง เอาละครับดูเส้นทางก่อนนะครับผู้ไม่เชี่ยวชาญทางอย่ามาเด็ดขาด เหมารถมาดีกว่า ไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่ผม ผมไม่ได้ มา มาลุกล้ำนะครับ ไม่ไม่แต่ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมได้ครับผมได้ครับโอเคจัดไป ดูดูหมูพี่ครับ พี่ครับโอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษผมผมผมไม่ได้ทำอะไรครับผมโอ้ย เออเออที่นี่หมาหมูเว้ยที่นี่หมาหมู โอ้ มาแล้วครับผู้รอดชีวิตมาแล้วครับผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตมาแล้วครับผมชูนิ้วหน่อย <laughs> ผู้รอดชีวิตรายที่หนึ่งครับผมครับผู้รอดชีวิตครับผมเป็นไงบ้างครับชูสองนิ้วหน่อยครับผม <laughs> สุดไหม ขอบคุณพี่เจ้าถิ่นนะครับขอบคุณครับ
โยกแล้วเหรอ โอ้ขึ้นมากี้ว่าแยกไอ้หันตัง ก่อนถึงจะนี่ตีอ่ะผมกินหมดเลยอ่ะ
เราจะพากันไปที่พักกันของเรากันนะคะ เอาวะ ไปเจ้าโอ้ ตอนนี้กำลังปรับปรุงใหม่เจ้า
ถ้าถ้ากางเต็นท์จะอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้เลยมีที่กล่องไฟเหมือนดูเลเลเลยเนาะ
พอทะเลหมอกก็จะ ขึ้นมาจากตรงที่
เนี่ย
แม่นเหมือนดู
แล้วตังบนเขามีตีกล่องไฟก็จะ
มีเหมือนกันฮะ
โอเคเจ้า
มีเหมือนกันเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน
โอ้เราไปดูข้างบนก่อนนะ กำลังปรับปรุงเจ้าสวยเลยโอเคค่ะเราขึ้นตังไหนได้
ตอนกลางคืนนี่ผ่านเหมือนเนาะ
ครับผมเพราะมันหันหันดาวแล้วนะ
ถ้าน้องเขาพักก็จะพักตรงไหนเจ้าถ้าสมมติอยู่ตรง
ถ้าภาคเต็นท์สองนี้นะครับก็จะพักตรงนี้เลยครับลานตรงนี้
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะร้านจะเป็นแบบนี้เหมือนดูเลเลเลยจ้ะ
แต่ถ้าช่วงกลางวันหน่อยมันมันจะมีก่อสร้างหน่อย
สวย
เดี๋ยวจะกลับไปรีวิว ครับ เพราะว่าทำเพจ
นี่คือชาไต้หวันนะครับ โอ้ แล้วก็เปิ้น
ต้นมันสูงเนอะไม่อีกไรนะครับ
เปิ้นจะเก็บตอนหน้าอย่างเจ้า
ชาวบ้านไม่ได้เก็บไว้มันเป็นที่ส่วนรวมไว้ครับพอดีว่าตอนเนี้ย
อ๋อ
คือมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นไปย้ายอยู่ในเมืองแล้วก็ขาดคนติดต่อกับสมาคม
อ๋อ
แม้กระทั่งที่โรงเรียนเนี่ยงบประมาณที่เพิ่นมาลงไว้ก็จัดหนักเหมือนกันครับ น้ำประปาแล้วก็ถนน
ว่ามีโรงเรียนแต่ก็จะ
รุ่นแรกๆที่มาบุกเบิกก็คือเป็นจีนยูนาน
อืม
ของงบจากไต้หวันเพิ่นมา แต่ตอนนี้ก็ โรงเรียนนี่รู้สึกจะมอบให้ครับของศูนย์กศนครับ การศึกษานอกพื้นที่
เราก็มาถึง โฮมสเตย์ ไอ้เจียงก็จะ
ปิงครับผม
ไอ้ปิงนะเจ้า
ปิงปิงครับผม
อ๋อเดี๋ยวเรานอนนี่เหรอ
ค่ะทักทายเพื่อนๆนะครับสามตัว ขออนุญาตนะครับผม
มันเต้นบอกครบมันเต้นเพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวของนะ
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว
ตัวเองไทยเบอร์โทรไว้สิ
ม่อนกุ๊บกับ นี่นะคะสนใจติดต่อได้ มาถึงโฮมสเตย์ของ พี่ พี่ปิงนะคะ
ได้ไปไหนนะ ได้
มาจ้ะ จัดก่อนเลย
เข้ามาคุยสิละ
จะมาดูบรรยากาศกันนะคะคือกับข้าวของเรานะคะ กับข้าวแบบเมืองเมืองนะคะ
อ่า กินข้าวบนดอยกับไอ้เป้ครั้งแรกครับผม
กินข้าวนะคะ
ทำงานด้วยกันมาสามปีบ่เคยแอวไหนด้วยกันเลยเนี่ย
น่ากินมากๆครับทุกคน ลองดูบรรยากาศ
จะพามาลำบาก
กับข้าวเมืองที่สุด อ่า
มาครั้งแรกก็ลำบากเลย
นี่ครับผู้รอดชีวิตเราจะเติมพลังกันด้วยการกินข้าวของที่นี่นะคะ อร่อยมากยังไม่ได้กินครับ
เดินทางสึกอ่ะ อยู่ในร้านอ่ะ
เราจะมาแวะร้านค้ากันนะคะ
แค่แบนมาถึงนี่เดี๋ยว
พยายามยานมไม่มีขาย
โอเคค่ะ นี่ประมาณนี้เหมือนย้อนอดีตเลยนะคะ เรากำลังเดินเที่ยว
ถ้าผมซื้อเอาก็ขายเลย
รอบหมู่บ้านนะคะ
จะขายนี่เราไปซื้อในเมืองอ่ะมาได้หรอก
คุณลุงกำลัง
เปล่า
ถางหญ้าครับผม
อยากจะมาซื้อ
ดูวิวแถวรอบๆหมู่บ้านนะคะประมาณนี้เลย
เป็นพื้นที่ทำกินครับมันก็จะมีก็เจ้าบ้านนี้เนี่ยครับที่อยู่ได้
วิวสวยจัด อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนะคะ โอบล้อมด้วยภูเขาค่ะ ดู ถ้าเราอยู่แบบนี้เราจะสบายใจมากๆวิวประมาณนี้นะคะ นี่ทางที่เรามากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเที่ยวรอบหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ป้ายหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวรอบหมู่บ้านกันนะคะ วิว อาจจะยังไม่มีโกโปรในตอนนี้นะคะแต่อีกไม่นานเราจะมีแล้ว สวยจัด เดี๋ยวเราจะพาไปรอบหมู่บ้านกันนะคะ รอติดตามชมนะคะ ไปเลย อันนี้คือทาง บริเวณข้างในหมู่บ้านนะคะ มีเด็กๆ โอ้ย เด็กๆอายกล้องกันครับผม <laughs> นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมาร้อนหน่อยเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราจะมารีวิวกันอีกรอบนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง วิถีชีวิตหมู่บ้านนะคะ อ่า สวยจิต หนทางก็ประมาณนี้นะคะ มีผู้ร่วมชะตาชีวิตดู พี่ที่ขับรถมาเท่มากครับผม สุดจริง